นี่คือขั้นตอนทำซอสผัดไทยนี่แหละครับเดี๋ยวเบิ้ง <laughs> นี่ครับมื้อนี้เป็นเมนูตอนเย็นของพนักงานนะครับก็เป็นข้าวมันไก่อันนี้ก็มีแตงกวาต้นหอมผักชี
ขนาดซอสผัดไทยข้าว เพราะแม่แตงกวา
ซอสผัดไทยซอสข้าวมันไก่รสเด็ดเลยพี่น้อง
งานเยอรมันมันไม่มีงานเหมือนเราเด้
นี่ครับ กำลังหนึ่งน่องไก่เยอะเลยครับเด้อโอ
คาราโอเกะเขาไม่มีคนแบบคาราโอเกะที่
้ยคักกะแท้เลยพี่น้อง นี่ครับมาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันพี่น้องข้าวมันไก่มื้อนี้บุ้ยยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ย พริกลูกโดดปั๊ม น่องไก่เบ้อเลยพี่น้องนี่ก็มีน้ำซุปน้ำพร้อมเด้ ของพีซีมีน้ำซุปเด้บ่แม่นนั่นธรรมดาเด้พี่น้องเด้ นี่บักแตงนะครับบักแตงเขาก็อ่อนๆอวบๆเลยนะ โอ้ยคักหลายเด้อพี่น้องเอ้ยก่อนจะกินอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ้านแดงน้อยพีซีฝรั่งเศสเด้อพี่น้องนะอ่ะ เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องมาลุย
อยากไล่ไปไงฮะ
นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดเจ็ดย่านน้ำเลยพี่น้อง ราดลงไปเลย นี่ราดตัวไก่ลงไปเลยพี่น้องน่องไก่บวบๆยั่วๆเลย รสชาติน้ำซุปนัวๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้โห หอมหอมชิงเพิ่นนะพี่น้อง มาพี่น้องมา ข้าวมันไก่มือนี้ พากันที่ขึ้นอยากกินข้าวมันไก่กันพากันรวมตัวกันเฮ็ดกันเนี้ยมือเนี่ย ผักชีสดๆ
เนี่ยน้ำจิ้มมาเก็บไว้เลยเนี่ย ไม่กินได้แล้วว่าจิ้มอะไรก็ได้แล้ววันนี้ทำนะ หน้าเข้าแล้ว
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยว่ะ น่องเงี้ยบวบไปเพื่อน
โอ้เอวมอเตอร์นอยเบิ้ลมาพี่ดิ
อร่อย ไม่ได้กินบ่อยๆเด้
เอวม เอวมอเตอร์นอยเบิ้ลแล้ว
วันนี้ขอเบิ้ลอ่ะวันนั้นก็ยังเบิ้ลเลย ไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวันเลย
ที่ยูโร80
หนูถูกไปลูกทัวร์ได้5 ยูโรกว่าบาท5 ยูโร ก็ต้องถูก5 ยูโร
ไปมาก็มากันทั้งคอกเลย แม่งเอ้ย
สดแซ่บกว่าสด
แทบอยู่ยายแทบอยู่
เป็นน้ำจิ้มนั่นเลยนะน้ำจิ้มอะไรวะ
พี่ถ้าไม่นั่นนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมไปนะไอ้ก๊อสี่แล้วผมจะไปซื้อ2.3
เออบอก
มันยังไม่ได้วิ่งหรอกไอ้หัวเด้งนั่น มาอยู่โดบิน เก็บไปแล้วแม่ย้อนไปย้อนมา
เฮ็ดไปขายเนาะได้ขายบ่ว่าแล้ว
นะ
ข้าวมันไก่เนาะ
ยายไปทำขายอ่ะ
ให้เป็นกล่องไปขายเนาะ
อืม
น่องไก่บักใหญ่พี่น้องเนาะ
กล่องละขา
กล้องราคาขายคุ้มเลย
ยายไปทำขายเหรอ
หมดแอ่งแสงเลยพี่น้องเอ้ย ครับขึ้นพี่น้องเอ้ยเขามันไก่มือเนี่ยแรง หามพลังงานอยู่ร้านกันบอกว่า ครับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินโดนไรไอ้หน้าเบิดถ้วยนึงแล้วนะ